สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่อง Ni Nin in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะก็วันนี้เป็นวันหยุดนะคะไม่ได้ไปทำงานเนาะแต่ว่า จะอยู่บ้านก็ไฟดับนะคะร้อนอบอ้าวมากทำอะไรก็ไม่ได้เลยก็เลยตัดสินใจว่าจะไปเดินตากแอร์เย็นๆที่ห้างใกล้ๆบ้านดีกว่านะคะก็เป็นห้างเล็กๆนะคะก็ไม่ไกลค่ะนั่งรถเมล์ไปก็ประมาณสามป้ายนะคะก็เตรียมตัวพร้อมแล้วนะคะอย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้ถ้าอยู่ย่างกุ้งก็คือร่มค่ะแดดร้อนอยู่ดีๆฝนจะตกก็ตกเลยแล้วยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนหน้าฝนด้วยนะคะสิ่งที่สองที่เตรียมไว้ก็คือบัตรนะคะที่จะขึ้นรถเมล์เพราะว่าที่พม่าเนี่ยไม่มีกระเป๋ารถเมล์เก็บสตังค์แล้วเนาะก็จะใช้บัตรเนี่ยติ๊กเอาแต่ว่าบัตรนี้นี้ยังไม่ได้เติมเงินนะคะเงินข้างในมันหมดแล้วเนาะนี่ก็เลยเตรียมอันนี้ค่ะแล้วเงินนี้นะคะนี่ก็จะทำไว้เป็นมัดๆเพื่อที่จะแบบง่ายเนาะต่อการอ่ะเนี่ยมัดอย่างนี้ก็จะมีสองแบงค์สองใบนะคะสามร้อยจัดค่ารถเมล์สามร้อยจัดก็ประมาณสี่บาทเงินไทยถ้าคิดเป็นเงินไทยไม่แพงเนาะแต่สำหรับคนพม่าที่หาเงินจัดจ่ายเงินจัดก็เยอะอยู่อะนะที่เตรียมไว้เป็นแบงค์ย่อยแบงค์ย่อยแบบนี้เพื่อที่จะสะดวกต่อการที่แบบเราขึ้นรถเมล์แล้วเราหยอดลงตู้เลยบางทีเราไม่มีแบงค์ย่อยค่ะเรามีแบงค์ใหญ่เนาะเราเอาแบงค์ใหญ่ไปหยอดลงตู้แล้ว เงินทอนอ่ะคนขับรถก็ไม่มีให้เราไงคะเราก็ต้องยืนรอข้างๆคนขับรถเพื่อที่จะเก็บเงินทอนจากคนที่ขึ้นมาใหม่อ่ะ อ่าบางทีใกล้ถึงป้ายที่เราจะลงแล้วนะคะเงินทอนยังได้ไม่ครบก็มีนะคะแล้วก็บางทีเรายืนรอนานๆคนส่วนมากเขาก็จะใช้บัตรไงคะ ไม่ได้เงินทอนเลยแบบนี้ก็มีเนาะหลังจากนั้นเวลาไปตลาดแล้วได้แบงค์ย่อยมานี่ก็จะมาเก็บแล้วก็พับพับพับไว้นะคะทำเป็นทำเป็นมัดมัดหนึ่งก็สามร้อยจัดสามร้อยจัดเงี้ยค่ะเดี๋ยวถ้าเข้าไปในตัวเมืองก็จะไปเติมเงินก็ถ้าถ้าใช้บัตรติ๊กก็มันก็จะง่ายกว่านั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวไปเดินห้างกันก่อนค่ะ
มันฝรั่งกับหอมแดงนะคะ เดี๋ยวไว้ไปซื้อที่ตลาดสดดีกว่า เพราะว่าจะถูกกว่าที่ห้าง แต่สับปะรดกับแตงโมอ่ะ ถูกกว่าที่ตลาดสดค่ะ ก็งงเนาะ
ฟูจิแอปเปิลลูกละ สองพันเก้าร้อย นะคะจากสมัยก่อนลูกละพันจาร์ด ก็ไม่กินละเดี๋ยวลดลงมาอ่ะกินแจ๊สก็ได้แจ๊สเท่าไหร่ไม่รู้ แจ๊สก็ลูกหนึ่งพันแปดนะจากสมัยก่อนเก้าร้อยจาร์ดแปดร้อยจาร์ด
เมื่อกี้คือแอปเปิลที่นำเข้าจากจีนนะคะ ส่วนแอปเปิลที่มาจากนิวซีแลนด์นี่ตกลูกละ สามพันห้าร้อย จาร์ด ซื้อไข่ไก่เบอร์ใหญ่สุดได้ สิบฟองเลย
สาลี่ลูกละ สามพันห้าร้อย โอ้ไม่กินแล้วถ้า สามพันห้าร้อย สมัยก่อนนี่พันจัดนะคะ ตอนนี้ สามพันห้าร้อย กะทิชาวเกาะเล็กนะคะ สองพันสามร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบออนซ์ เอาเป็นผงดีกว่า พันเจ็ดร้อย จัด เดี๋ยวเอาไปชงเอง เออ ประหยัดประหยัดนะคะ ยุคนี้ ราคาน้ำมันนะคะ สมัยก่อนนี่กินซูน่า เม็ดทานตะวันนะ แต่เดี๋ยว กินน้ำมันถั่วเหลืองก็พอเนาะ
เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาม่าห่อละ สองร้อย จัดนะคะ ยำยำต้มยำกุ้งเนาะ ตอนนี้ เจ็ดร้อย จัดค่ะ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย จัดจะเป็นลม เดี๋ยวลองเปลี่ยนกินที่ผลิตในพม่าดูก่อนดีกว่า หกพัน จัด ปริมาณเท่ากัน แต่รสชาติไม่รู้ อันนี้ชาไทยนะคะ เขียนภาษาไทยไว้ด้วย อะไรที่มันเขียนภาษาไทยอะสมัยก่อนเมื่อสิบปีที่แล้วอะผลิตในพม่าก็ตามมันจะขายดีนะคะ ถ้าเขียนภาษาไทย ว่าจะหยิบมาสักอันหนึ่ง พันสี่ร้อย จัด ซื้อหมูได้ครึ่งกิโล วางไว้ก่อนดีกว่า ขนมหวานต่างๆที่ขายในห้างนะคะ มีขนมเปี๊ยะด้วย ขนมหม้อแกงด้วย แล้วก็มีของหวาน ขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เยอะเลยนะคะ มีวุ้นกะทิ แต่เรื่องขนมหวานนี่นี่สู้ค่ะ กล่องเล็กๆ สามพัน จัดนะคะ ได้ไข่ไก่ สิบฟอง ก็สู้ค่ะ เพราะว่าชอบกินขนมหวานมากเนาะ ประเทศไทยก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็เดี๋ยวซื้อไปกินสักหน่อย ก็สมัยก่อนค่ะ ตอนเข้ามาย่างกุ้งใหม่ๆเนี่ย ผลิตในพม่าเองก็ตาม แต่ถ้าอยากให้ขายดีต้องมีตัวหนังสือไทยด้วยเนาะ ขนมนี่ก็ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ ห่อละ หกร้อยห้าสิบ จัด ตอนนี้ดังมากฮิตมากเลยเนาะ เห็นไอดอลเกาหลีเขาซื้อกลับไปกันเยอะมาก เดี๋ยวหยิบไปสักห่อหนึ่ง ขนมกรุบกรอบห่อละ สองพันหกร้อยห้าสิบ จัด อันนี้ก็อยากกินนะ เห็นไอดอลเกาหลีเขาซื้อไปเยอะมาก แต่เอานี้ไปทดแทนดีกว่า หกร้อยห้าสิบ จัดเองนะคะ ต่างกันตั้ง สองพัน จัดเนาะ ก็ไข่ไก่ สิบ ฟองอ่ะ เออ เอานี้ไปดีกว่า น่าจะทดแทนได้อยู่ จริงๆอ่ะ ขนมกรุบกรอบกินเยอะก็ไม่ดีหรอกเนาะ เออ เดี๋ยวอ้วน เดี๋ยวสุขภาพไม่ดี อันนี้คือนิสัยของคนนะคะ เวลาที่เราทำอะไรไม่ได้ ไม่สำเร็จแล้วเรามักจะหาข้ออ้างเหตุผล ดีๆให้ตัวเองดูดีเนาะเออ
ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะขากลับนี่เจอฝนฝนตกหนักเลยนะคะทางเข้าหมู่บ้านก็น้ำท่วมอีกแล้วค่ะก็นั่งรถเมล์กลับเนาะอ่าทำไมไม่นั่งแท็กซี่ล่ะคือแท็กซี่เนี่ยจากบ้านนี้ไปที่ห้างเนี่ยก็น่าจะประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย แล้วแต่คนขับเรียกเพราะว่าแท็กซี่ที่พม่าไม่มีมิเตอร์เนาะต้องกะระยะทางแล้วก็ต่อราคากันเอาเองประมาณนั้นนะคะและนี่ก็คิดว่ามันแค่สามป้ายรถเมล์สามป้ายรถเมล์แล้วนั่งรถเมล์ก็ สามร้อยจัดไปกลับก็แค่หกร้อยจัดแต่ถ้าเรานั่งแท็กซี่ ขาไป สองพัน ขากลับ สองพัน ก็ สี่พัน สี่พัน กับ หกร้อย จัดคือมันต่างกันเยอะเนาะก็วิ่งขึ้นรถเมล์นะคะแต่ขากลับนี่เปียกฝนเลยอันนี้ก็ได้มาแล้วนะคะกินตามไอดอลเกาหลีจริงๆอยากจะได้เอ่อขนมอะไรนะไอ ข้าวเกรียบกุ้งอ่ะนะแต่ว่ามันห่อละ สองพันหกร้อย จัดก็เลยแบบอืมคิดหนักเลยก็เลยได้อันนี้มาทดแทนนะคะกินให้หายอยากพอ <laughs> เดี๋ยวไปเมืองไทยค่อยไปกินที่เมืองไทยดีกว่าเวลาเราไปจ่ายเงินไทยเนี่ยแบบ สิบห้าบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทเนี่ยเราก็ยังแบบเออนิดหน่อยเนาะแต่พอมาที่นี่ สองพันหกร้อย เนี่ยความรู้สึกมันแบบนี่รู้สึกมันเยอะอะ <laughs> รู้สึกมันเยอะอะนะคะนี่ ไม่ได้กินนานมากแล้วนะคะกินสมัยตอนที่อยู่เชียงตุงตอนเด็กๆแต่ตอนนี้ไปเห็นแล้วแบบไปเห็นไอดอลเกาหลีเขาแบบหิ้วกลับเมืองเขาเยอะไงเนาะก็อยากจะกินด้วยอะ อืมยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ รสชาติไม่มีตกเนาะ <laughs> ก็เมื่อกี้ไปเดินห้างนะคะก็ยังมองหาขนมของกินไทยอยู่ที่แบบเหมือนไอดอลเกาหลีเขาหิ้วกลับประเทศเขาอย่างเงี้ยเนาะว่ามีขายในพม่าไหมนะคะเผื่อจะแบบซื้อมากินตามไอดอลเกาหลีเขาบ้างอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าไม่มีค่ะมีแค่ขนมอันนี้อันเดียวนะคะก็เลยโทรคุยกับหัวหน้าทัวร์ที่รู้จักว่าเออจะมาพม่าตอนไหนนะคะจะฝากซื้อขนมอยากจะกินเอ่อตามเพราะมันยังมีบางแบรนด์บางอย่างที่ที่ดังๆแล้วเรายังไม่เคยกินเนี่ยค่ะอย่างเช่นตอนนี้อยากจะกินอันนี้มากเลยอะนมช็อกโกแลตหนองโพอะที่น้องลิซ่ากินอะเอออันนี้ก็สั่งให้เขาหิ้วมาเขาก็หัวเราะกลากเลยนะคะโอเคเนาะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังค่ะสุดท้ายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนินิน in Myanmar นินินเชียงตุงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปได้เรื่อยๆเนาะก็วันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ